ไอติมญี่ปุ่นบ้าง ป๊าป๊ากินไอติมญี่ปุ่น เป่าเปา
ได้ โอ้ you want it? เอาไว้ ให้โตก่อน โอเค โอเคนะ กินเนื้อกวางไปก่อน
กินกวางไป
กินเนื้อกวางไปก่อน
เฮ้ยเลียตามด้วยเลียตามด้วย
อ่ะ อืม
เฮ้ยดูดิเลียตามเนี่ย
อืม
เลียตามเนี่ย
อ่า อืม อ่า อืม
พ่อก็กินเสียงดังใช่ ดูหน้าดิ
อ่า
ตัวเล็กพี่เปา
อ่า อ่ะกินเนื้อกวางไป โอเคเลีย อ่า อ่า เลียอ่า
<laughs>